ไต้หวันทำอย่างไรกับอดีตที่ด่างพร้อย สาธารณรัฐจีน หรือที่เรารู้จักกันโดยทั่วไปในชื่อของประเทศไต้หวัน ซึ่งประเทศไต้หวันเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในประเทศที่สามารถนำระบอบประชาธิปไตยมาใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพเลยก็ว่าได้นะแต่ในอดีตมันไม่ได้เป็นงานอาสิเพราะภายหลังที่รัฐบาลพรรคก๊กมินตั๋งภายใต้การนำของเจียงไคเชกได้สูญเสียที่มั่นในจีนแผ่นดินใหญ่และต้องถอยร่นมายังเกาะไต้หวันนั่นเป็นเหตุให้เจียงไคเชกได้ทำการปกครองไต้หวันภายใต้ระบอบเผด็จการนั่นหมายความว่าใครก็ตามที่มีความคิดเห็นต่างทางการเมืองจะถูกปราบปรามอย่างรุนแรงและแน่นอนในเวลานั้นมีทั้งผู้ที่ถูกจองจำเสียชีวิตและสูญหายไปเป็นจำนวนมากซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตนั้นนับว่าเป็นอดีตที่ด่างพร้อยของไต้หวันเลยก็ว่าได้มาในปัจจุบันนี้ไต้หวันนั้นไม่ได้อยู่ภายใต้การปกครองของพรรคก๊กมินตั๋งแล้วและเดินหน้าก้าวเข้าสู่ระบอบประชาธิปไตยที่เฟื่องฟูโดยพรรคประชาธิปไตยก้าวหน้าและเพื่อแสดงจุดยืนว่าไต้หวันเลือกที่จะยืนข้างคำว่าเสรีภาพและประชาธิปไตยรวมไปถึงส่งสารให้โลกได้รับรู้ว่ารัฐบาลไต้หวันในปัจจุบันไม่ได้เห็นด้วยกับความเป็นเผด็จการของเจียงไคเชกในอดีตรัฐบาลไต้หวันในปัจจุบันภายใต้การนำของไล่ชิงเต๋อจึงมีมติที่จะให้ทำเกิดการยกเลิกการมีกองทหารเกียรติยศที่อนุสรณ์สถานเจียงไคเชกซึ่งมตินี้เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของแผนในการลดภาพลักษณ์ลัทธิบูชาบุคคลและภาพลักษณ์การเชิดชูลัทธิเผด็จการซึ่งในวันที่ 14 กรกฎาคมที่ผ่านมากองทหารเกียรติยศได้ทำการเปลี่ยนเวรที่อนุสาวรีย์เจียงไคเชกเป็นครั้งสุดท้ายในส่วนของกองทหารเกียรติยศนั้นก็จะถูกย้ายไปทำหน้าที่อยู่ที่บริเวณจัตุรัสประชาธิปไตยแทนซึ่งก็คงไกลๆได้ว่านี่เป็นการส่งสัญญาณอย่างหนึ่งว่าไต้หวันจะยืนหยัดต่อความเป็นประชาธิปไตย